สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มาจะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2565 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ไหลให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ไพ่ใบแรกสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ The Moon ไพ่ The Tower The Hierophant แล้วก็ไพ่ King ถือดาบ King ถือถ้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นมีความรู้สึกอย่างไรกันต่อนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่ The Empress แล้วก็ไพ่ Judgment 2 เหรียญ The Star นะครับ ไพ่ใบสุดท้าย 2 ถ้วยเลย อิทธิพลใต้สำรับก็เป็นไพ่ Chariot นะครับ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกัน ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ The Hierophant The Hierophant เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะต้องศึกษาเข้าใจเรียนรู้ปรับกับในเรื่องของมุมมองความรักความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้สำหรับตัวเขานะครับ เพราะว่าในช่วงของเดือนนี้เขาอาจจะมี negative กับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก ถึงแม้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมี ความสุขความสมหวังได้ค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลย เพราะมีไพ่2ใบนี้นะครับ2ถ้วยกับ The Empress เกิดขึ้นท่ามกลางของไพ่ที่เสียเนาะแปลว่ายังไงซะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่จะมีการเริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้ หรือคุณยังเป็นคนที่เขาเชื่อมั่นกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดี2ถ้วยเนี่ยแปลว่าการที่เขาเนี่ยยังมีความรู้สึกที่ดีต่อตัวคุณเอง ยังมีการแบบเหมือนเห็นพ้องต้องกัน สังเกตดูว่าผู้ชายกับผู้หญิงคนนี้กำลังชนแก้วกันนะครับ แล้วมันมีเอฟเฟกต์ตรงนี้ขึ้นมาเป็นดอกบัว มันเป็นการเจริญเติบโตการพัฒนา มันแปลว่าการที่เขากับคุณน่ะยังเลือกกันและกันเป็น soulmate อยู่อะนะครับ ท่ามกลางความรู้สึกกับบางคนที่อาจจะมีปัญหา มีอุปสรรคแต่ยังรักกันอยู่ แต่มันมีปัญหา มันมีอุปสรรคเข้ามา เดี๋ยวเราค่อยพูดถึง ยังไงเขาก็ยังคิดอยู่ว่าคุณยังเป็นตัวจริงสำหรับเขานะ เพราะมีไพ่ใบนี้คือไพ่ The Empress The Empress แปลว่าตัวจริง The Empress แปลว่าผู้ที่ถูกเลือก The Empress แปลว่าผู้ที่มีความสุขความสมหวังกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์กันและกันที่ดี ดังนั้นเนี่ยคือไพ่ถึงบอกว่าถ้าเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรียนรู้เข้าใจกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับมุมมองเนี่ยนะครับ The Hierophant แปลว่าการเรียนรู้นะครับแปลว่าการตกผลึกแปลว่าการเข้าใจแปลว่าการที่ปรับความสัมพันธ์ที่ดีมันจะเป็นมนต์เสน่ห์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาอะนะครับเหมือนกับให้ความไว้วางใจกับเราหรือสามารถที่จะยังรักเราเข้าใจเราเหมือนกับที่เราเข้าใจเขาแบบนั้นเป็นต้นแต่บางคนอาจจะไม่ได้เข้าใจกันในช่วงจังหวะหนึ่งเหมือนกันนะครับไม่ได้แปลว่าจะราบรื่นไปซะทั้งหมดเพราะไพ่บอกว่ายังไงซะมันเป็นตัวตนเนี่ยถ้าคุณกับเขาศึกษาดูใจกันให้มากอีกหน่อยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยกับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่เขากับคุณจะได้มีคอมมิตเมนต์กันบางคนอาจจะมีการมั่นหมายกันบางคนอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่สามารถแต่งงานกันด้วยนะครับใครที่จบเลิกลากันก็มีโอกาสที่จะมีการกลับมาของคู่ครองคนรักได้ค่อนข้างสูงไพ่ของการกลับมามี3ใบเลยทีเดียวนะครับมีค่อนข้างแบบมีพลังงานที่รุนแรงพอสมควรนะครับที่จะมีการกลับมาได้อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงของเดือนนี้ควรจะต้องทำ balance แล้วก็สมดุลกับในเรื่องของ กันและกันให้ดี2เหรียญคือการ balance ระหว่างคุณกับเขาอะครับมันคือความรู้สึกกับ relationship มันก็คือการแบบพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันน่ะมันแปลว่าเราต้องเรียนรู้ก่อนนั่นแหละนะครับแล้วก็ประคับประคองไปอะไรที่ไม่เหมือนกันนะครับอะไรที่ต่างกันอะไรที่มันเหมือนกันควรสมดุลแล้วก็ balance กันให้ดีจาก2เหรียญการทำสมาธิการเข้าใจการตกผลึกการเรียนรู้การปรับทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการสมดุลทั้งหมดนะครับอะไรมากเกินไปตัดทอนออกไปอะไรน้อยเกินไปเติมมันเข้ามาเพื่อให้มันสมดุลแล้วก็ balance อยู่ตลอดเวลาเหมือนผู้หญิงคนนี้ถ้าสมดุล balance ไม่ดีอาจจะตกจากใบบัวยักษ์ได้ถูกไหม การที่ผู้หญิงคนนี้อยู่กึ่งกลางตรงเนี้ยใบบัวเนี่ยมันคือการทำสมดุลถ้าผู้หญิงคนนี้อาจจะกระดุกกระดิกหรืออาจจะแบบเหมือนทำผิดท่าเนี่ยอาจจะตกน้ำได้เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่จุดศูนย์กลางไงเพราะในจักรวาลเนี้ยนะครับมันเป็นการยึดติดกันเป็นวงโคจรนะครับในระบบสุริยะจักรวาลแปลว่าเราต้องสมดุลบนโลกใบนี้บนจักรวาลนี้ถ้าทุกอย่างไม่สมดุลธรรมชาติจะกำจัดออกดังนั้นเราต้องสมดุลกับความรักให้ได้แล้วเราจะยังคงอยู่ต่อไปนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะอะไรที่มันเป็นปัญหาที่มันเป็นอุปสรรคคุณสามารถแก้ไขได้ในช่วงของเดือนนี้นะครับรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะต้องการในลักษณะของการที่แบบ มีปัญหากับเราบ้างกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับก็คือไพ่คิงถือดาบเขาอาจจะมีอีโก้ของตัวเองมากเกินไปเขาอาจจะต้องการการยอมรับกับตัวคุณนิดหนึ่งถ้าตัวคุณนะครับไม่ยอมไม่โอเคกับเขาเนี่ยหรือพยายามไม่เห็นพ้องต้องกันกับเขาเนี่ยค่อนข้างที่เขาจะจุดประเด็นจุดปัญหาเกิดขึ้นได้เพราะคิงถือดาบเนี่ยเขามีในลักษณะของความเป็นตัวเองสูงนะครับแล้วมาชนกับราศีสิงห์ที่เป็นความเป็นเชื่อมั่นของตัวเองอีกเหมือนกันเนี่ยมันเป็นราศีที่อาจจะแบบดูขัดแย้งกันนิดนึงอ่ะก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีใครยอมใครเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้แต่ถ้าเกิดมีอีกฝ่ายหนึ่งที่ยอมเป็นไพ่ราชาถือถ้วยอันนี้ยังถือว่าคุยกันได้อารมณ์อร่วยกันได้เจรจากันได้ตกลงได้แต่ถ้าเกิดเราเป็นอะไรที่ห้ำหั่นกันแบบต่อสู้กันงัดข้อกันเนี่ยบอกเลยนะครับมีโอกาสของการจบสิ้นการเลิกลากันได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยคือคุณอาจจะต้องพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะเพราะว่าราชาถือถ้วยเนี่ยต้องการการ ดูแลการเอาใจใส่ส่วนราชาถือดาบแปลว่าการต้องการ คนที่ สามารถเข้าใจแล้วก็ยอมรับกับเขาได้ที่ไม่ต่อต้านไม่แข็งกระด้างกระเดือกับเขามันจะทำให้ตัวเขาอะค่อยๆอ่อนลงแล้วก็ยอมรับกับตัวเราเองแบบนี้เป็นต้นเนาะดังนั้นเนี่ยคือไพ่อยากจะบอกว่าใครที่กำลัง งัดข้อกับเขากำลังรู้สึกไม่สบายใจกำลังวิตกกังวลกับในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่จากไพ่ใบนี้นะครับ The Moon The Moon เนี่ยคือการที่มีการปลุกเร้าในเรื่องของสัญชาตญาณนะครับแล้วก็ความจุกจิกกวนใจความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับไม่เปิดรับพลังงานเท่าไหร่นะครับพยายามที่จะต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขบ้างเพราะไพ่ The Tower มาถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเราไม่แก้ไขจักรวาลเนี่ยเขาจะส่งพลังงานที่รุนแรงมาให้ทำให้เราอาจจะมีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งนะครับอย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดเราแข็งชนแข็งจะทะเลาะกันแบบนี้เป็นต้นแต่ถ้าเราอ่อนเป็นราชาถือถ้วยนะครับยอมให้เขาบ้างเนี่ยนะครับจุดหมายของThe Tower เนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอีกรูปแบบหนึ่งอย่างที่บอกว่าเราต้องพยายามปล่อยผ่านพลังงานพยายามปล่อยผ่านพลังงานในด้านลบออกไปเพราะ The Tower เนี่ยเป็นพลังงานด้านลบที่รุนแรงมากๆเพราะถ้าเกิดไม่ได้ดั่งใจก็ทะเลาะไม่ได้ดั่งใจก็อยากจบไม่ได้ดั่งใจก็อยากเลิก แต่ถ้าเกิดเราพยายามที่จะเติมเต็มความรู้สึกตัวเองโดยการรักตัวเองใส่ใจตัวเองถ่ายเทพลังงานในด้านลบออกไปโดยเฉพาะไพ่ The Moon The Moon คือความวิตกความกังวลนะครับบางทีเราก็วิตกกังวลเราก็ไป just กับเขาใส่กับเขามากเกินไปหรือเรียกร้องเกินไปอะไรแบบนี้เป็นต้นเราก็อาจจะต้องพยายามควบคุมในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองบ้างเพราะว่า ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยอาจจะต้องเหมือนใช้เวลากับการเข้าใจการเรียนรู้การปรับตัวเองในเรื่องของความเป็นตัวของตัวเองสักพักหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้ไม่คุณก็เขาเนี่ยค่อนข้างเซนซิทีฟมากกับในเรื่องของอารมณ์นะครับอ่อนไหวง่ายด้วยเนาะแล้วก็โมโหเกรี้ยวกราดก็ง่ายอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าควบคุมปล่อยวางได้จากไพ่ The Star The Star คือเทพีคนนี้เทน้ำออกทั้งสองข้างโดยที่ไม่รับพลังงานใดๆที่มันเป็นพลังงานในด้านลบเลยเพราะน้ำมันคือความบริสุทธิ์ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้ตัวคุณนะดูดีแล้วก็มีเสน่ห์แล้วก็สามารถดึงดูดใจให้กับเขาเนี่ยนะครับแบบ ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันปัญหาสิ่งต่างๆที่คุณกำลังเจอเนี่ยมันจะค่อยๆหลุดพ้นไปจากไพ่ The Judgment Judgment เนี่ยแปลว่าไพ่ของการปลดปล่อยนะครับไพ่ของการปล่อยวางไพ่ใบนี้ก็คือการปลดปล่อยการปล่อยวาง นะครับคือสองใบนี้ถ้าทำงานร่วมกันเนี่ยแปลว่าการปลดปล่อยการปล่อยวางที่ดีเลยการที่เราไม่รับพลังงานในด้านลบเนี่ยนะครับจาก The Moon กับ The Tower เนี่ยมานะครับมันจะทำให้ตัวเราอะค่อนข้างแบบเป็นคนที่อ่อนไหว แล้วก็เป็นคนที่แบบมีคุณค่าในภาวะจิตใจเป็นไพ่ The Empress นี่แหละ The Empress เนี่ยเป็นคนที่มีความรู้สึกที่อุดมสมบูรณ์ในตามตำนานบอกว่าเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์มีผลหมากรากไม้มีความ อยู่ในท่ามกลางความสะอาดความอุดมสมบูรณ์บ้านที่อบอุ่นอะไรแบบนี้นะครับถึงแม้คุณอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้แต่ภาวะจิตใจของคุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีความอบอุ่นในจิตใจมีความรู้สึกที่อ่อนไหวที่สามารถที่จะอ่อนลงแล้วก็ยอมเป็นผู้ตามได้บ้างมันก็อาจจะทำให้ตัวคุณน่ะง่ายต่อความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับแล้วเราก็จะปล่อยผ่านพลังงานทุกอย่างได้ปลดเปลื้องพันธนาการจากด้านลบออกไปได้แล้วเราก็จะเริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีถ้าคุณทำทุกอย่างได้เป็นอย่าง The Empress นะครับบอกเลยนะต่อให้เขาแข็งๆเนี่ยนะครับคนที่แบบมีอีโก้อะไรเนี่ยเขาก็อ่อนลงได้นะ แล้วเขาก็อาจจะแบบออกเสาะแสวงหาตามหาคุณไพ่ The Chariot เนี่ยเป็นไพ่ของการที่เขาอาจจะกลับมาหาตัวคุณหรือกลับมาสานสัมพันธ์กับตัวคุณกลับมารักคุณกลับมาชอบคุณกลับมาเห็นคุณค่าที่ดีของคุณนะครับแล้วเขาก็อาจจะให้ commitment อย่างที่คุณต้องการนะใครที่ต้องการ commitment เนี่ยใจเย็นๆนะถ้าคุณรีบตั้งแต่แรกคุณไป judge กับเขาคุณไปแข็งกระด้างกระเดื่อกับเขาโดยที่คุณไม่ได้ศึกษาเขาเพียงพอเนี่ยบอกเลยนะทะเลาะกันไปนะครับจบเลิกลากันไปก็ได้เยอะแยะมากมายดังนั้นเนี่ยพยายามอดทนอดกลั้นแล้วทำทุกวิถีทางในลักษณะของการเติมเต็มการดูแลการเอาใจใส่กับเขาให้มากเพียงพอแล้วเขาจะตามหาคุณไพ่ The Chariot เนี่ยเป็นไพ่ของการทำสมดุล balance กับความรักความสัมพันธ์แล้วเขาจะออกเสาะแสวงหาตามหาตัวคุณเพราะเขายังรักคุณอยู่เขายังต้องการคุณอยู่เขายังคงอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตนะครับทำให้ความรักของเขานั้นสม ตามปรารถนาตามที่เขาต้องการนะครับ คือเอาง่ายๆ คือเขาก็ยังรักคุณเหมือนที่คุณรักเขา เขาก็ยังเลือกคุณเป็นตัวจริงเหมือนที่คุณยังเลือกเขาอยู่ เพียงแต่บางทีแล้วอารมณ์ความรู้สึกของเราและอารมณ์ความรู้สึกของเขา ต่างฝ่ายต่างมีทิฐิ มีอีโก้ มีความอารมณ์ที่มันยังไม่เสถียรพอของกันและกันมันเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างยังดูยุ่งยากวุ่นวายไป ดังนั้นวิธีการก็คือตัดอารมณ์ ตัดความรู้สึก แล้วปล่อยผ่านเวลาไปสักพักหนึ่ง โดยการที่เราต้องเยียวยาตัวเองนะครับ เราต้องเยียวยาตัวเองนะ จากไพ่ The Temperance เนี่ยคือการเยียวยาตัวเอง ปล่อยวางตัวเอง อย่าคิดไปในทางด้านลบ อย่าคิดไปว่าเขาไม่รักเราเพราะเขาไม่สนใจเรา อย่าคิดไปว่าเขามีคนอื่น เพราะเขาไม่มีเวลาให้เรา อย่าคิดไปว่าเขาไม่โอเคกับเราเพราะแบบนั้นแบบนี้ อะไรแบบนี้ครับ มันคือการปล่อยวาง มันคือความรู้สึกที่เราต้องอย่ายึดติดนะครับ สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราหวังเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหรอก แต่ The Moon เนี่ยมันคือสัญชาตญาณ สังเกตดูว่าแมงป่องตัวใหญ่เกือบเท่าตึก แต่น้องหมาเนี่ยตัวเล็กๆเองเนี่ยเห็นไหมครับ มันเป็นไปได้ไหม มันก็มีแค่จินตนาการเท่านั้นแหละ ถูกไหม มันสะท้อนให้เห็นว่าจิตใต้สำนึกของเรากับเขาเนี่ยยังอ่อนไหว ยังเซนซิทีฟ ยังมีความรู้สึกที่ยังไม่มั่นคงไง เลยยังคงต้องใช้เวลากับการรอคอย พอรอคอยเสร็จ มันถึงเวลาเสร็จทุกอย่างก็ตกผลึกได้ ทุกอย่างก็เข้าใจกันดี ทุกอย่างมันไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องมากเท่าไหร่แล้ว มันก็ทำให้ทุกอย่างนั้นราบรื่น แล้วก็มีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงกลับมาได้คอมมิตเมนต์แต่งงานกัน มีความสุขความสมหวังร่วมกันแบบนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ